ดูด่วนบุรีรัมย์สาดวาทะเด็ดพร้อมทะยาน 6,000 กิโลไปซัดอัลอาลี ด้านมาดามแป้งจัดให้ปีหน้าไทยลีกใช้ผู้ตัดสินต่างชาติ เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรนเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรนเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้เนี่ยช่วงแรกนะครับ ผมขอไปอัปเดตก่อนเกมฟุตบอล AFC Champions League Elite รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ที่มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจากไทยลีกเดินทางไปแข่ง ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ รอบ 8 ทีมของ AFC Champions League Elite เนี่ยเตะแบบนัดเดียวจบไม่มีเหย้าไม่มีเยือนนะครับ ดูทางฝั่งอัลอาลีกันหน่อยคู่ต่อสู้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขานะครับ มีโปรแกรมลงเล่นในฟุตบอล ลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ ด้วยการเอาชนะอัลเวดาไป 3-2 นะครับคุณผู้ชม ซึ่งนักเตะดังๆก็ลงกันครบเลยนะ ซึ่งหลังจากจบโปรแกรมลีกของซาอุเนี่ย อย่างที่ผมรายงานไปว่าอัลอาลีเขาจริงจังกับการเจอกับบุรีรัมย์กับการลุ้นแชมป์ AFC Champions League Elite เขาสั่งให้นักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเลยนะครับ ซึ่งคาดกันว่านักเตะตัวหลักๆที่เป็นต่างชาติดังๆเนี่ยมากันครบแน่นอนนะครับริยัสมาเลส อีวานโทนี่ ฟรองแคซิเย่ กาบี้เวกา อาเมลิเดมิราเบนชามินเบนดี้ แล้วก็มี อีกหนึ่งคนที่สามารถเล่นในเวทีเอเชียได้คือโรเบโตเฟอร์มิโนก็พร้อมคุณผู้ชม ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้มีเวลาพักเยอะนะก่อนจะเจอกับอัลอาลีนะครับ บุรีรัมย์เตะเสร็จตั้งแต่วันเสาร์จะเตะอีกทีคือวันที่ 26 เมษายนก็คือเสาร์ที่กำลังจะมาถึงเวลา 5 ทุ่มครึ่งก็พักร่วมๆ 1 สัปดาห์นะครับ ซึ่งตอนนี้บุรีรัมย์ต้องเช็คอาการของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันว่าเกมนี้จะพร้อมหรือเปล่า เพราะว่าก็หายกลับมาแล้วแต่สภาพร่างกายความฟิตยังไม่พร้อมที่จะลงสนาม เพราะว่าเขาเจ็บไปร่วมๆ 2 เดือน แต่ไม่แน่เกมที่เจออัลอาลีเนี่ยอาจจะได้เห็นพี่อุ้ม comeback ส่วนเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาไม่น่าทันในเกมนี้ครับคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับบุรีรัมย์นะครับ เพราะว่า สุพนัทเป็นขุมกำลังสำคัญของบุรีรัมย์และการบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวคงได้มีภาพบรรยากาศบุรีรัมย์เดินทางไปที่ซาอุเดี๋ยวได้รู้กันว่ามีใครเดินทางไปบ้าง แต่ก่อนจะเจอกับอัลอาลีเนี่ยทางฝั่งครับลุงเนวินชิดชอบนะประธานสโมสรบุรีรัมย์ ออกมาเปิดใจสาดวาทะเด็ด ปลุกใจทัพปราสาทสายฟ้าก่อนจะเจอกับอัลอาลี โดยลุงเนเนี่ยโพสต์ผ่านเพจส่วนตัวเขาบอกว่าไปตามความฝันไปให้สุดทาง ไปด้วยหัวใจของนักสู้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ไทยแลนด์สู้สุดหัวใจนี่คือคำปลุกใจของลุงเนนะครับสื่อไปยังถึงทีมบุรีรัมย์ถึงนักเตะบุรีรัมย์นี่ รอติดตามแล้วกันนะครับเดินทางไกลนะบุรีรัมย์เนี่ยเดินทางจากเมืองไทยไปที่ซาอุเนี่ย 6,741 กิโลเมตรแต่ดีที่บุรีรัมย์เนี่ยได้มีเวลาไปเก็บตัวฝึกซ้อมก่อน นะครับก็เรื่องของก่อนเกมการเตรียมทีมมันไม่น่าห่วงแต่ที่แฟนบุรีรัมย์อาจจะเป็นห่วงคือหลังจบเกมอ่ะถ้าเกิดสมมุติไม่ได้ไปต่อเนี่ยมันก็ต้องเดินทางเนี่ย 6,000 กว่ากิโลเนี่ยกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็เจอหนองบัวนะสุดท้ายในบ้านซึ่งก็มีเวลาพัก อีกแบบสมมติ26แข่งเสร็จกับ27ก็มีเวลาพัก28 29แข่ง30โหก็ถือว่าถี่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดู แล้วมันรวมไปถึงถ้าเกิดบุรีรัมย์ช็อกโลกชนะได้เนี่ย น่าสนใจเหมือนกันนะว่าไทยลีกนัดสุดท้ายจะเป็นยังไงนะก็รอติดตามนะครับแต่ที่แน่เกมวันนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจนะครับเพราะอัลอาลีเนี่ยเขาก็มั่นใจส่วนบุรีรัมย์เนี่ยไปด้วยความไม่กดดันก็พร้อมสู้น่าดูมากนะครับ BG Sport ถ่ายทอดสด26 เมษายนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งบ้านเราโอ้โหเวลาอย่างกับดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าทางตะวันออกกลางเวลาค่อนข้างห่างจากบ้านเราเยอะนะครับ แต่บุรีรัมย์ก็มีเวลาไปเก็บตัวฝึกซ้อมไปปรับตัวเรื่องของการปรับตัวเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาและบุรีรัมย์เขามืออาชีพอยู่แล้วนะในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการทำทีมต่างๆอ่ะแฟนบุรีรัมย์คิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยจากนั้นมีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลไทยลีกมาฝากกันอย่างที่ทราบว่าฟุตบอลไทยลีกปัญหาหลักๆของบ้านเราตอนนี้เนี่ยคือเรื่องของความเข้มข้นในเกมที่น้อยรวมไปถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน ที่เกิดข้อผิดพลาดกันเกือบทุกจะสัปดาห์ผู้ตัดสินโดนแบนกันบ่อยมากนะครับและการตัดสินของผู้ตัดสินหลายๆคนเนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาอ่ะไม่สามารถยกระดับตัวเองมาได้เลยเป่าพลาดยังไงก็พลาด บางคนผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดนแบนกลับมาก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนี่คือปัญหาของผู้ตัดสินไทยนะครับผมว่าหลายคนต้องไปปรับปรุงให้ตัวเองดีกว่านี้เพราะผู้ตัดสินเนี่ยมันส่งผลต่อความเข้มข้นในสนามบางคนเป่าหยุดยังบ่อย บางคนเป่าไหลลื่นก็มีมาตรฐานมันห่างกันไกลเกินสำหรับฟุตบอลไทยลีกในเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน ล่าสุดนะครับบอลไทยสแตนเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยนะครับว่า ได้รับรายงานมาว่าในไทยลีกฤดูกาลหน้าเนี่ยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ต้องการให้ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นและมีการแข่งขันที่โปร่งใส ล่าสุดก็บอกว่ามาดามแป้งเนี่ยเสนอให้ใช้ผู้ตัดสินต่างชาติเข้ามาทำหน้าที่ในศึกฟุตบอลไทยลีกนัดสำคัญและฟุตบอลถ้วยตั้งแต่รอบรองชนะเลิศจนไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ผมว่าก็เป็นแนวทางที่ดีนะในเมื่อผู้ตัดสินไทย หลายๆคนเป่ายังไงก็ไม่พัฒนาถึงเวต้องเอาต่างชาติมาแหละถ้าเกิดคุณยังเป่าได้ไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะต้องไปเป่าลีก2ลีก3อ่ะ สำหรับผู้ตัดสินไทยนะเพราะมันเกิดขึ้นเยอะจริงแต่พอเป็นผู้ตัดสินต่างชาติเนี่ย อันนี้ก็น่าติดตาม เพราะว่ามาแล้วจะทำให้ เรื่องนี้มันหมดไปหรือเปล่ามันคงไม่หมด 100% แหละแต่อาจจะมีมาตรฐานที่ดีมากขึ้น และมันอาจจะทำให้ผู้ตัดสินไทยเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากขึ้นถ้าคุณยังเป่าได้แย่คุณยังโดนสโมสรฟ้องและโดนแบนเนี่ยคุณอาจจะต้องตกงานแล้วผู้ตัดสินต่างชาติจะเข้ามาเต็มๆก็เป็นไปได้ในอนาคตนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจและผมเชื่อว่ามีโอกาสได้เห็นสูงอย่างบิ๊กแมตช์สำคัญน่ะผมคิดว่าต้องใช้ผู้ตัดสินที่มีคุณภาพจริงๆนะ ถ้าใช้ผู้ตัดสินมือใหม่เลยแล้วคนที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย หลังจบเกมไทยลีกเราก็จะมาคุยแต่ดราม่าของผู้ตัดสินแล้วผมว่าถ้าเกิดเอาผู้ตัดสินดีๆต่างชาติมาตรฐานดีๆมาเนี่ยจะทำให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกอ่ะมันมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ผมเชื่อ เพราะว่าฟุตบอลญี่ปุ่นอ่ะโหมาตรฐานการตัดสินเขาแบบ ปล่อยแบบ smooth มากอ่ะ แล้วมันทำให้เจลีกแบบ เล่นกันแบบ smooth ไหลลื่นไทยลีกของเราเนี่ยหยุดเกมเยอะ บอลนอนกันบ่อยด้วย อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามเชื่อว่าเรื่องนี้คงจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้นะครับกับการที่ ปีหน้าไทยลีกจะใช้ทีมงานผู้ตัดสินต่างชาติเข้ามาช่วยด้วยบางเกมนะสำคัญนะสำคัญแต่ผู้ตัดสินไทยยังคงมีอยู่ส่วน VAR เนี่ยก็มีรายงานนะครับว่าจะยังใช้เป็นผู้ตัดสินชาวไทยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ ติดตามรับชมกันก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจของฟุตบอลไทยลีกนะครับจากนั้นคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทย ชุดเตรียมทีมลุยซีเกมภายใต้การคุมทัพของนิชิกายะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มีนักเตะ ที่จะไปลุยซีเกมและก็ได้มีการอุ่นเครื่องต่างๆและล่าสุดซีเกมในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีการปรับรูปแบบการแข่งขันปกติเนี่ยซีเกมมันเตะโหดมากคุณผู้ชมเตะมากสุดถึง 6-7 แมตช์ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็เยอะเกินไปล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะเตะแบบใหม่ แบ่งเป็น3กลุ่มนะคุณผู้ชม แบ่งเป็น3กลุ่มตอนแรกเนี่ย จากเดิมเนี่ยแบ่ง 2 กลุ่ม กลุ่มละ 6 ทีม เปลี่ยนเป็น 3 กลุ่ม โดยมี 4 ทีม 2 กลุ่ม และ 3 ทีม 1 กลุ่ม โดยจะวางไทยในฐานะเจ้าภาพอยู่ในกลุ่ม 3 ทีม แล้วก็นำแชมป์กลุ่มจาก 3 กลุ่ม พร้อมด้วยอันดับ 2 ที่มีคะแนนดีสุดผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งมันจะทำให้การแข่งขันฟุตบอลซีเกมเนี่ยมันมีเวลาพักมากขึ้น ไม่ใช่เตะแบบวันเว้นวัน ซึ่งมันไม่ใช่ฟุตบอลระดับอาชีพแล้ว มันฟุตบอล แบบเดินสายเลยแบบนั้นน่ะซึ่งนักเตะ กรอบหมดนะครับ ก็จะเหลือการแข่งขันเนี่ยจนไปถึงนัดชิงเหรียญทองเนี่ยเหลือแค่ 4-5 แมตช์เท่านั้น ผมว่าดีกว่า แล้วจะได้มีการพัก 2-3 วันก่อนแข่งแมตช์หนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องดีนะในมุมมองผม เพราะว่าอาเซียนเราต้องปรับแบบนี้ได้แล้วนะฮะ ไม่ใช่ฟุตบอลอาเซียนแม่ง 2 วันเตะที 1 วันเตะที ร่างกายนักเตะอาเซียนพังหมด อันนี้คือเรื่องจริง เห็นได้ชัดว่านักเตะจากอาเซียนเจ็บง่ายเมื่อไปอยู่ในลีกสูงๆ หรือเมื่อจบทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียน เพราะเตะกันแบบถี่เกินไปอันนี้น่าสนใจเนี่ยเป็นการยกระดับฟุตบอลอาเซียนให้ดีมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามากันหน่อย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุย แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ